สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้อีสานบอกข่าวก็มาบอกข่าวดีกับพี่น้องอีกคือเก่ายินดีกับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าวแน่เด้อค่ะ อีสานบอกข่าวก็ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารในการประชุมครม.มาตลอดสำหรับมื้อนี้ลุ้นตลอดนะคะว่าจะนำเรื่องของการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวบ่ว่าจะเป็นไร่ละ500บาท หรือว่าประกันรายได้เข้าครม.บ่สิ้นสุดการรอคอยค่ะพี่น้อง ทางครม.น่ะเพิ่นเห็นชอบให้จ่ายเงินค่าบริหารแล้วก็พัฒนาของนั่นล่ะค่ะ ซึ่งเกษตรกรที่จะได้รับครัวเรือนละบ่เกิน 20 ไร่ด้วยวงเงินที่มีการจ่ายในรอบนี้อยู่ 2.8 หมื่นล้านบาท และกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องจ่ายเงินให้กับเกษตรกรไร่ละ500 บาทรอบที่2ก็อยู่ 4.6 ล้านครัวเรือนนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะคุณผู้ชม ตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์น่ะเพิ่นเสนอเข้าทางครม.และมื้อนี้ยินดีกับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวที่รอคอยกันมานานแสนนานเนาะแล้วก็เดือดร้อนบ่ว่าจะเป็นโควิดไวรัสโควิด-19 เข้ามากระทบพี่น้องนำเศรษฐกิจก็บ่ดี ในส่วนของภัยแล้งก็สิตามมามื้อนี้ได้รับข่าวดีแล้วค่ะครม.เพิ่นเห็นชอบจ่ายเงินค่าพัฒนาและก็บริหารคุณภาพข้าวไร่ละ500บาทรอบที่2แล้วเด้อพี่น้อง โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพิ่นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กยินดีกับพี่น้องชาวนาว่า ยินดีกับพี่น้องชาวนานะครับครม.เห็นชอบให้จ่ายเงินค่าบริหารและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ500บาท ครัวเรือนบ่เกิน 20 ไร่ด้วยวงเงิน 2.8 หมื่นล้านบาท เกษตรกรที่จะได้รับเงินในรอบนี้อยู่ประมาณ 4.6 ล้านครัวเรือนตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์เพิ่นเสนอแล้ว เพิ่นก็ร่วมแสดงความยินดีนำเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเสนอเข้าครม.เนาะพี่น้องเนาะแต่ที่นี่มันขึ้นมาก็คือว่ายังบ่ทันได้ฮู้ว่าสิมีการจ่ายเงินไร่ละ500บาทรอบที่2มื้อใด แต่ว่าฮู้แต่ว่าครม.เพิ่นอนุมัติจ่ายแน่นอนไร่ละ500บาทรอบที่2เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรถามเข้ามาหลายว่าเอ้าครม.เคาะแล้วสิฮู้บ่ว่าจ่ายจากทางธนาคารธกส.กันอีกเทื่อนึงเพราะว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่นสิได้ส่งรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจากข้อมูลเก่านี่แหละค่ะบ่แม่นว่าสิได้ตูมเลียวสำหรับครม.เพิ่นประกาศออกมาเลยเด้อค่ะ เพราะว่ากลุ่มไร่ละ500บาทรอบที่1ก็ยังคงทันได้จ่ายบ่หมดยังมีการตกค้าง เพราะฉะนั้นเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาถ้าฮู้ว่าเจ้าของบ่ทันได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก็ไปปรับปรุงให้มันแล้วให้มันทั่วเพราะว่าเวลาจ่ายเงินสิบ่ได้ตกหล่นสิได้เงินนำพ่อแม่พี่น้องคนอื่นเพิ่นนะคะ แล้วก็ที่นี่ในส่วนของไร่ละ500บาทนะสิ้นสุดการรอคอยแต่ต้องมารอทางธนาคารธกส.ประกาศวันโอนเงินอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง อีสานบอกข่าวก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าบ่น่าจะเกินประมาณ 1 เดือนค่ะ น่าจะได้รับการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ500 บาทรอบที่ 2 เอาเป็นว่าติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ยินดีอย่างน้อยนะคะ มาช้าดีกว่าบ่มาพะนะพี่น้อง เพิ่นว่าอย่างน้อยก็ได้ฮู้แล้วว่า ครม.เพิ่นอนุมัติจ่ายแน่นอน ส่วนมื้อวันเวลาจังหวัดแผนการจ่ายเป็นแบบใด อีสานบอกข่าวสิมาบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ร่วมรับชมติดตาม แล้วก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามและสวัสดีค่ะ สำบายดีทุกผู้ทุกคนค่ะ